สวัสดีครับผมก็เป็นตัวแทนจากวิทยาลัยประชาคมอาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับก็จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้นะครับผมชื่อนายธนเศรษฐ์กุจิรมาการนะครับ ก็จะสัมภาษณ์คุณวิวรรณนะครับธาราหิรัญโชตินะครับคุณวิวรรณก็ประวัติคร่าวๆนะครับก็จบอักษรศาสตร์จุฬาแล้วก็ได้ทุนของธนาคารกสิกรไทยนะครับไป เรียนต่อปริญญาโททางด้าน การ บริหารธุรกิจและการเงินที่สหรัฐอเมริกานะครับ อาอดีตของ อาอดีตเป็นประธานสมาคมนักวางแผนการเงินไทยและปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยนะครับคุณวิวรรณ ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินแล้วก็คร่ำหวอดกับวงการการเงินของบ้านเรา มาช้านานแล้วนะครับเดี๋ยว รอสักครู่นะครับรอให้คุณวิวรรณเตรียมตัวแป๊บหนึ่งครับ ก็ช่วงต่อไปนี้นะครับผมก็จะแบ่งเป็นการถามตอบบนเวทีประมาณสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ถ้าท่านใด มีคำถามก็จดไว้แล้วก็ส่งให้ทีมงานได้เลย เดี๋ยวเราจะ เป็นการซักถามจากผู้ เข้าร่วมฟังอีกประมาณสักยี่สิบนาทีครับผม โอเค <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยว คุณวิวรรณมีอะไรแนะนำตัวกันไหมครับมี PowerPoint โอเค มี ใส่แล้วครับเดี๋ยวมี pointer เดี๋ยวขอเซตแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถามประมาณสิบคำถามนะครับก็ ถ้าสงสัยอะไรจดไว้นะครับแล้วก็ส่งให้ทีมงานได้เลย ก็ หัวข้อในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อเงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่เงินนะครับก็คำถามแรกที่จะถามคุณวิวรรณก็คือว่า เงินเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับแล้วเงินมันมีความสำคัญอะไรกับเราในปัจจุบันนี้ครับผม
เอ่อถามว่าใครมีเงินบ้างคะ ทุกคนมีหมด อยากมีเยอะไหมคะ อยาก อยากมีเพื่ออะไรคะ อ่า อยากมีเพื่ออะไร
อยากมีเพื่ออะไรเอ่ย
เอาไปเรียนซื้อบ้านได้ยินละ ซื้อรถซื้อมือถือ อ่ะ นี่แหละค่ะเราอยู่ในสังคมที่ใช้เงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนถูกไหมคะถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็อยากมีอะไรเราก็เอาข้าวสมมติเราปลูกข้าวเราเอาข้าวไปแลก เราเป็นชาวประมงเราก็เอาปลาไปแลกแต่ตอนนี้ เราจะอยากได้อะไรเราต้องเอา เงินไปแลกเงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นมันก็ในสังคมที่ใช้เงินเป็นตัวกลางเนี่ยเงินย่อมสามารถทำให้เรา บรรลุเป้าหมายในชีวิตได้มันก็เลยมีความสำคัญนะคะนะคะทุกอย่างในชีวิตต้องใช้เงินทั้งนั้นใช่ไหมคะเรียนหนังสือก็ใช้เงินใช่ไหมคะ อยากมีบ้านก็ใช้เงินจะกินข้าวก็ต้องใช้เงิน จะแต่งงานก็ต้องใช้เงินนะคะซื้อบ้านก็ใช้เงินได้ข่าวว่าซื้อบ้านนะคะ <laughs> ค่ะค่ะนะคะก็ความสำคัญของเงินก็คือเป็นตัวกลางในการที่จะทำให้เรา ได้สินค้าหรือบริการที่เราต้องการนะคะ
อ่าแล้วทำไมทุกอย่างเนี่ยครับมันต้องเริ่มต้นที่เงินด้วย
อ่าก็เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเราต้องต้องเอานี่ค่ะเวลาต้องการสิ่งสิ่งใดก็ บรรลุเป้าหมายนะคะเราก็ต้องมีเงินก่อนนะคะ เป้าหมายในชีวิตของเราอะนะคะมีหลายอย่างนะคะนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อเราจะไม่มีเราเราไม่มีเงินเราก็ไม่สามารถบรรลุตรงนั้นได้นะคะแต่ก่อนจะบรรลุตรงนั้นเราต้องมีการออมก่อน เพราะฉะนั้น ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นด้วยเงิน คือเราไม่สามารถเอายกตัวอย่างนะคะถ้าเราบอกว่าเราอยากจะลงทุนเมื่อกี้ฟังคุณภูริทัศน์แล้วโอ้ยคันอยากลงทุนมากเลยจะลงทุนต้องมีอะไรคะ เงิน และจะมีเงินต้องทำไงคะ เอาเขาบอกแล้วรู้หา หาเงินก่อน นะคะแต่ถ้าหาแล้วใช้ไปหมดทำไงคะ ก็ไม่สามารถเอาไปลงทุนได้ จงจึงต้องมีการออมนะคะ หาอย่างเดียวไม่พอก็ต้องออมออมเพื่ออะไรออมเพื่อบรรลุเป้าหมาย ใช่ไหมคะอ่าเริ่มเริ่มอยากออมแล้วยังคะ
ก็คือ
<laughs> หน้าหน้าตาน่าจะออมเงินกันเก่งนะกลุ่มเนี้ย
คือที่ที่คุณวิวันพูดก็คือว่าเงินเนี่ยคือมัน เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันสำคัญกับชีวิตเรา
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องรู้ว่าเราจะทำยังไงกับมัน อ่าใช่
ใช่ เราต้องรู้ว่าต้องทำยังไงกับมันเพราะว่าหลายคนพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะอะไรก็ต้องใช้เงินหมดเพราะฉะนั้นเงินคือพระเจ้าทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาไม่คำนึงว่าจะได้มาอย่างไร สุจริตไม่สุจริตไม่สนใจขอให้ได้มา แล้วก็พอได้มาแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจมีทุกอย่าง ซึ่งไม่ใช่ค่ะนะเราต้องทำตัวให้เป็นนายของเงิน ไม่ใช่ให้เงินเป็นนายของเราอันนั้นก็ถึงจะเป็นการใช้เงินที่ถูกต้องนะคะ
โอเค
ค่ะ
ก็ต่อไปนะครับก็คือเราก็พอจะรู้แล้วว่าเงินมันสำคัญกันยังไงกับชีวิตเราแล้วเงินมันคืออะไรนะครับแล้วทีเนี้ยเราจะจัดสรรหรือทำยังไงกับเงินก็คือก็จะเป็นคำถามต่อไปว่าทำไมเราถึงต้องออมเงินแล้วทำไมเราออมเงินไปเพื่ออะไรครับ
เพื่อบรรลุเป้าหมายนี่แหมตอบถูกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ให้หนังสือออมเงินเพื่ออะไรอ่าทำไมต้องออมเมื่อกี้ถามแล้วเราตอบกันเองแล้วถูกไหมคะออมเพื่อให้มันมีก้อนใหญ่หน่อยจะได้เอาไปบรรลุเป้าหมายทีนี้เป้าหมายที่เราต้องการส่วนใหญ่เป็นเป้าหมายอะไรคะเออเป้าหมายการออมนึกไม่ออกอันแรกพื้นฐานเลยหลุดพ้นจากความยากจนใช่ไหมใครที่เคยลำบากมาก็จะเข้าใจเลยว่าไม่มีสตางค์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอดข้าวเนี่ยลำบากขนาดไหนนะหน้าตาแถวนี้ดูสบายๆคงไม่เคยลำบากพี่นะเด็กๆลำบากนะแค่กระปุกออมสินออกมา <laughs> เพราะว่าใช้เงินเกิน <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นคืออันแรกเลยนะคะมีเงินจะได้หลุดพ้นจากความยากจนเป้าหมายที่สองของการออมก็คือเมื่อหลุดพ้นจากความยากจนแล้วทำไงคะก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสบายขึ้นนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเมื่อเราสร้างความมั่นคงกับชีวิตตัวเราเองแล้วเราก็อาจจะทำให้คนอื่นบรรลุฝันได้ก็คือเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญการทำทานนะคะการช่วยเหลือหรือทำอย่างอื่นก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนใกล้เคียงใกล้ชิดหรือคนไกลๆที่อาจจะไม่ได้รู้จักกันแต่เราก็บริจาคเงินไปช่วยผู้ป่วยโรคเอดส์ที่โซมาเลียอะไรอย่างนี้ก็ได้อะค่ะนะคะเมื่อเรามีเกินแล้วก็เผื่อแผ่อันนั้นก็คือเป้าหมายของการออมนะคะ
ครับผม
ทีนี้ต่อหน่อยนึงคะ
ครับ
อยากรู้ว่า
วิธีการออมเงินทำยังไงอา
วิธีการออมเหรอคะเอางี้ก่อนถ้าอยากออมคิดว่าในชีวิตเนี้ยอยากมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้คะ
อย่างอย่างอย่างผม
ห้าล้าน
อย่างผมสักสิบ
สิบล้าน
สิบเหรียญครับ
สิบล้าน
<chuckles>
อ๋อเชื่อไหมคะอ่าน้องๆว่าเท่าไหร่ คะ สิบล้านค่ะศูนย์วิจัยกสิกรไทยทำการสำรวจเมื่อสองปีที่แล้วพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ในกรุงเทพนะชนชั้นกลางตั้งเป้าหมายว่าจะเกษียณจะมีเงินแค่ สองล้านบาท กินแกลบเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูตารางอะไรเห็นแล้วจะช็อก อันนี้คือเอาเอางี้ก่อนนะคะสมมุติว่าต้องการมีเงินใช้ สองหมื่น บาทต่อเดือน ไปตั้งแต่หลังเกษียณไปจนเราจากโลกนี้ไปนะ อาจจะจะจากโลกนี้ไปอายุเท่าไหร่คะ คิดได้ไงอ่ะแปดสิบ อ๋อ อุ้ยหน้าตาอย่างเงี้ยต้องเก้าสิบ <laughs> คืองี้ค่ะจะคิดจากไหนนะคะเขาบอกว่าให้เอาอายุพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะลองดูนะว่า ท่านจากไปอายุเท่าไหร่กันบวกเพิ่มอีกสิบปีค่ะเพราะว่าเราการเป็นอยู่ดีขึ้นใช่ไหมการแพทย์ดีขึ้นค่ะอ่า อ่าหลายคนเริ่มหนาวแล้วฉันอยู่ถึงร้อยแน่เลยยายฉันเก้าสิบยังอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นนะคะเอางี้เอางี้เอาคร่าวๆแล้วกันนะว่าแปดสิบห้าปีนะคะ
ครับผม
ถ้าจะอยู่หลังเกษียณไปอีกยี่สิบห้าปีคือคือจากไปตอนแปดสิบห้าปีเนี่ย เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเรา อยากจะมีเงินใช้เดือนละ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทค่าเงินปัจจุบันพอไหมคะ สองหมื่น ไม่พออืมใช่เมื่อวานไปบรรยายเขาบอกสองแสนบอกอ้าวก็ไม่เป็นไรคุณก็คูณสิบไปเอานี้นะคะทีนี้เราอายุเท่าไหร่เอาดูช่องนั้นก่อนอายุยี่สิบห้าปีสมมติอายุยี่สิบห้าปีนะคะเงิน สองหมื่น บาทณวันเนี้ยวันที่เราเกษียณในอีกเท่าไหร่คะ สามสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยจะเท่ากับ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเห็นช่องนั้นไหมคะ อ่าและถ้าเราอยากจะมีเงินใช้ สองหมื่น บาททุกๆเดือนให้ได้ตามอัตราเงินเฟ้อนะคะเมื่อกี้คุณภูริทัศน์เขาบอกแล้วว่ามันมีเงินเฟ้อใช่ไหม อันนี้คิดเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องเป๊ะ เจ้าของทฤษฎีเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อระยะยาวเราต้องมีเงินเท่าไหร่คะเห็นไหมตัวเลขนั้นน่ะ สิบสี่ล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกบาท อืมอ้า ไหนบอกว่าสิบล้านจะพออ่าไม่ทันแต่ช้าก่อนอันนี้คือถ้าลงทุนได้ผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีอัตราเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ฟังคุณภูริทัศน์แล้วเอาเงินไปซื้อกองทุนรวมเดี๋ยวลงทุนได้ผลตอบแทนเอาช้าขวาสุดเลย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดูช่องเดียวกันนะคะ เงินที่ต้องการก็แค่ เก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปด บาทโอ้ยลดลงไปตั้งเยอะใช่ไหมจากเกือบสิบห้าล้านลดเหลือเก้าล้านห้าอ๋อแล้วแต่เดิมนะคะถ้าจะเอา สิบสี่จุดแปด ต้องเก็บออมเดือนละ หนึ่ หมื่นหกพันสองร้อยหกสิบแปด จะบ้าเหรอเงินเดือน หมื่นห้าพัน <laughs> ใช่ไหมจบปริญญาตรีได้ หมื่นห้าพัน จะให้ออม หมื่นหกพัน ได้ยังไงนั่นแหละค่ะ นั่นคือที่มาของการที่บอกว่าถ้าอายุน้อยๆนะคะอย่า
ครับ
conservative เกินไปควรจะไปลงทุนให้เงินเติบโตเยอะๆเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องของพี่แล้วจะรู้สึกอยากเป็นบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเราลงทุนได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เก้าล้านห้าเนี่ยเราต้องการออมเงินเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทคอยยังชั่วเนาะรายได้เดือนละ หมื่นห้าพัน ออมเดือนละ สี่พัน ก็ยังพอโอเคใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือยิ่งยิ่งเริ่มเริ่มเร็วก็ยิ่งมีโอกาส
ใช่ค่ะ พี่พี่นะป้า <laughs> ออมจริงๆไม่เป็นป้าแล้วค่ะโทษแก่กับแม่ๆของน้องๆเยอะเลย
พี่ครับพี่
ออมออมตั้งแต่เดือนแรกที่ทำงานเลยค่ะ เงินเดือน แปดพัน บาทเอง นะคะออมเดือนละ หนึ่งพัน แล้วก็ออมทุกๆเดือน เป็นเจ้าของทฤษฎีว่าเริ่มต้นทำงานต้องเก็บอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> นะคะแต่ว่า แปดพัน นี่มันมันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หนึ่งพัน ของ แปดพัน มันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่พอรายได้เพิ่มขึ้นเราก็ออมมากขึ้นออมไปเรื่อยๆออมแล้วก็ลงทุนค่ะ นะคะ จากเงิน หนึ่งพัน บาทออมไปก็สองปีห้ามถอนเนี่ยก็เป็น สองหมื่นสี่พัน บวกดอกเบี้ยอีกหน่อยใกล้ๆ สามหมื่น สามหมื่น ไปลงทุนไปเรื่อยๆแป๊บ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 ก็เป็นสามล้าน อืม ห้าปีเป็นสามล้านปั๊บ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 ลงไปเรื่อยๆก็เป็นสิบล้านปั๊บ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 อืมไม่บอกว่ามีเท่าไหร่ <laughs> อันนี้จะให้เห็นก่อนนะคะว่าทำไมต้องออมนะคะเอ่อแล้วการออมมีประโยชน์อย่างไรเราออมอย่างเดียวไม่ได้ไม่จบหลายคนคิดว่า เอ่อการออมคืออะไรการออมคือการ อดหน้าไว้กันนะคะ อายแต่ไปยาวเลยเอางี้การออมก่อนแล้วกัน การออมคือการยอมสละ การใช้จ่ายวันนี้ถูกไหมคะเราออมก็แปลว่าแทนที่จะซื้อ แหม ไอโฟน หก กำลังจะออก เราก็บอกว่าไม่เอาเราเอาอีก สองหมื่น กว่าบาทเก็บไว้ก่อนสละการใช้วันนี้เพื่อ ตอนเราเกษียณแล้วเราอยากจะใช้ เงินเยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นการออมเป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุน แล้วก็อย่าบอกนะคะว่าเงินยังไม่พอใช้จะเอาที่ไหนมาออม เพราะว่า มีเท่าไหร่ก็ออมได้หมด สมมุติบอกว่าไม่ได้ แปดพัน อ่ะ ได้ค่าขนมจากพ่อแม่มาเดือนละ ห้าพัน อ่ะ สมมุติ ห้าพัน ห้าพัน ก็ออมได้ ก็ออม ห้าร้อย ก็ยังได้เลยอย่าคิดว่าจะต้องมีเงินเยอะถึงจะออมได้ นะคะ อดพูดโทรศัพท์นิดหน่อยก็ออมได้ละสามบาทสี่บาทแล้วแต่แชทน้อยลงอ่าใช่ไหมคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปออกทีวีน้อยหน่อย เคยไปออกทีวีกับคุณสรยุทธ์ในการเริ่มต้นการออมเลือกทองหรือกองทุน ตอนนั้นอยู่ช่องเก้า อ๋อตอนมาออกเนี่ยโอ้โห เอส เอ็ม เอส เข้าไปหกบาทนะ เอส เอ็ม เอส เงินยังไม่มีจะใช้เลยจะเอาที่ไหนมาออม ก็เลยมาเขียนบทความโต้ตอบค่ะ ถ้าคุณไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส อันนั้นนะคุณได้ออมหกบาทล่ะ อ่าถูกไหม ถูกนะเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ เราก็เท่ากับเราได้เงินออมเพิ่มค่ะ
ก็คือที่ที่คุณวิวันพูดก็คือเราควรจะออมก่อนแล้วค่อยใช้ใช่ไหมครับ
ใช่แน่นอน
อ๋อ
แน่นอน
คือส่วนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะใช้ก่อนแล้วก็ไม่มีเงินออม
ค่ะนะคะ ในการออมความตั้งใจมีพลังมากกว่าความพร้อม เราจะบอกว่าเราใช้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเหลือแล้วเราค่อยพร้อมที่จะออม เราไม่เหลือแล้วค่ะ แล้วจริงๆแล้วพี่ก็เป็นเจ้าของทฤษฎี การตั้งนิยามเงินออมใหม่ เพราะว่า ถามว่าทำไมถึงตั้งนี่นะเงินออมคืออะไร เงินออมคือเงินที่กันเอาไว้ก่อน ที่เหลือจึงเอาไปใช้ สมการเงินออมก็คือ รายได้ลบเงินออมเท่ากับรายจ่าย เพราะอะไรคะ เพราะวิวันใช้เงินเก่งมาก นะคะเออเล่าให้ฟังจะได้รู้ว่าคนเราไม่ได้ perfect อย่างที่บอกอะค่ะตอนเด็กๆเนี่ยแค่กระปุกออมสินเก่ง กระปุกออมสินมีพี่น้องนะคะ กระปุกออมสินของพี่เนี่ยเขาก็จะหนักมากเลย ของน้องสาวก็จะหนักมากเลย ของวิวันน่ะเบามากเลย เพราะว่าวิวันกินก็เก่งใช้ก็เก่งชอบซื้อนี่ซื้อนั่น ต้องมาคอยแค่เอาไปเรื่อยๆ มันก็เลยไม่ค่อยเหลือนะคะ ทีนี้เราก็รู้ตัวแล้วค่ะ พอเริ่มทำงาน ก็ทำยังไงอ่ะเอาพ่อเตือนก่อน พ่อเตือนบอกลูกเอ๋ย ลูกใช้เงินเก่ง เพราะฉะนั้นลูกต้องหาหาเงินให้เก่งให้ได้มากกว่าที่ลูกใช้ ก็เลยอ่าฮะโอเค ไม่เป็นข้าราชการเด็ดขาดนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ทำงานเอกชนนะคะ แต่ว่าทำงานรายได้พิเศษค่ะ รู้ว่าไม่พอเราก็หารายได้พิเศษ สอนหนังสือบ้างอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกอะตั้งแต่เดือนแรกทำไมแหมวิวัยวิวันมีวินัยขนาดนั้น ก็ต้องเรียนว่ารู้ตัว ก็เลยไปฝากเงินแบบห้ามถอน สมัยก่อนมันไม่มีกองทุนรวมแบบตัดเดือนละห้าร้อยบาทอะไรอย่างนี้ ก็ไปฝากที่เรียกว่าทวีทรัพย์ถ้าเป็นของกสิกรไทย ก็ฝากกสิกรไทยละค่ะ เพราะว่าได้ทุนเขาไปเรียนเนาะ <laughs> แล้วก็ของแบงก์กรุงเทพก็มีเรียกว่าสินมัธยะนะคะ ก็เดือนละพันนี่แหละค่ะ ก็ยี่สิบสี่เดือนห้ามถอน เพราะว่าถอนก็จะถูก ถูกอะไรลงโทษก็ได้ดอกเบี้ยนิดเดียว นั่นแหละค่ะ เราต้องรู้ตัวว่าเราเป็นยังไง เพื่อให้เรา วางแผนการออมได้เหมาะกับตัวเอง วิวันก็รู้ตัวว่าถ้าเงินออมคือเงินที่เหลือจากการใช้วิวันไม่เหลือแน่นอนเพราะตอนเด็กๆพิสูจน์มาแล้วนะคะนะก็เราทำอย่างนี้ค่ะแล้วพอมาเขียนหนังสือก็เลยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็เลยเขียนเรื่องนี้แล้วเวลาคนเอาไปบรรยายแล้วไปสอนเรื่องการสอนให้คนออมก็เลยเอาทฤษฎีนี้ไปใช้ด้วยนะแต่ลืมบอกว่ามาจากวิวัน ที่วอร์เรนบัฟเฟตยังบอกได้เลยว่ามาจากวอร์เรนบัฟเฟตนะ
<chuckles>
<laughs> ค่ะก็
ครับ
นะคะวิธีการออมก็คือกันเอาไว้ก่อนรายได้เท่าไหร่ก็กันจะกัน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณภูริทัศน์ว่านั่นมันสมัยรายได้เด็กๆนะพอเราโตขึ้นรายได้เราเยอะขึ้นนะคะ นะรายได้อาจจะเป็นหลายหมื่นหลายแสนเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้กินมากขึ้นนะท้องก็มีท้องเดียวกับเพาะเดียวเพราะฉะนั้นเงินมากขึ้นก็เก็บออมได้เพิ่มขึ้นหลายๆครั้งแต่ตอนหลังเนี่ยออมได้ห้าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยนะคะคือไม่จำเป็นที่ต้องต้องว่าเออแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเอาไปใช้เดี๋ยวจะเงินออมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะตามตารางเนี่ยออมเดือนละ สี่พัน ห้าพัน อะไรเนี่ยแต่ว่าถ้าถ้าเกิดกรณีที่เรา ช่วงแรกๆเราออมน้อยช่วงหลังเราก็ไปออมเพิ่มได้นะคะเราจะบอกว่าอายุยี่สิบห้าต้องออมเดือนละ สี่พัน บาทนะตอนแรกเราอาจจะออมพันเดียวนะอย่าอย่ากังวลไปพอเงินเดือนแสนหนึ่งก็ค่อยออมหมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นก็แล้วแต่นะคะเอาอย่ายิ้มอย่าหัวเราะนะ ได้เงินเดือนแสนหนึ่งแถวๆเนี้ยได้แน่นอนรับประกันในชีวิตนี้อ่ะละค่ะ
ก็ก็คือเราออมเนี่ยเราควรจะออมก่อนที่จะเอาเอาเงินที่เรารายได้เอามาใช้
ใช่
แต่วินัยก็เป็นตัวกำหนดการออมของเราถูกไหมครับ
ใช่
คือต้องมีวินัยแล้วก็สม่ำเสมอ
อ่ะเทคนิคเนาะ
อ่าครับผม
เทคนิคการออมก็คือ มีวินัยออมให้สม่ำเสมอ นะคะนอกจากการเงินออมไว้ก่อนแล้วนะอย่างที่บอกพอเงินเดือนเพิ่มก็เพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายนะคะ เช่น แต่ว่าเป้าหมายที่ท้าทายต้องเหมาะสมนะเช่นวิวันก็บอกว่าฉันอยากมีแสนหนึ่งละแต่เดิมออมได้ สองหมื่น กว่าฉันอยากมีแสนหนึ่งฉันก็ต้องภายในเท่าไหร่แต่เสร็จแล้วเพื่อให้ตัวเองมีกำลังใจหลายคนนะคะออมแล้วก็ไม่ใช้เลยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดไม่ฉลาดมีผู้หญิงคนหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์นิเวศมาพรุ่งนี้ อย่าลืมมาอีกนะคะ อาจารย์เคยเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมีเงินหลายพันล้านเหรียญละ ก็ยังประหยัดมากเลยไม่ใช้เงินเลย พี่ก็นึกโอ้ฉันไม่เป็นอย่างคนนั้นหรอกนะเรา มันจะมีประโยชน์อะไรหาเงินมาแล้วไม่ใช้เราก็ต้องใช้บ้างออมบ้างใช้ชีวิตมีความสุขสิ่งที่ทำก็คือให้รางวัลตัวเองค่ะเช่นวิวันบอกว่าถ้าได้แสนหนึ่ง เราจะเอาห้าพันไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ อ่า ถ้าแพงหน่อยก็ได้คู่ละห้าพันเลย <laughs> นะหรือไม่ก็ เราไหนๆได้แสนหนึ่งแล้วฉันก็อดทนฉันจะเอาลองแต่แต่เอาหมื่นหนึ่งมันเยอะไปนะก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ให้รางวัลตัวเองค่ะแล้วจะมีกำลังใจในการออมมากขึ้นนะคะตลอดเวลาที่พี่ออมเงินมาพี่ให้รางวัลตัวเองมาตลอดทางเลย <laughs> อ้าว ทำไมล่ะ เทคนิคค่ะ คนเราต้องมีเทคนิคในการจูงใจตัวเอง เราอย่าไปคิดว่าฉันออมเพราะฉันอยากได้อยากได้ แต่ว่าชีวิตมีความสุขเลย หลายคนนะประหยัดมากเลย ไม่เคยไปกินข้าวนอกบ้านไม่ไปอะไรเออออมอย่างเดียวเลยแล้ว